ค่ะ ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่ป้าน้าอาทั้งบ้านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีนะคะ กะมาพบปะพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้กะจะเป็นแนวทาง เป็นเลขปู่ดำเนาะค่ะ ปู่ดำ เอฟซีกะขอมาอยู่ มื้อนี้กะสิเฮ็ดคลิปลงให้พ่อแม่พี่น้อง สำหรับผู้เอฟซีแฟนคลับปู่ดำนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละแชร์สองแชร์เนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก่อนจะไปฟังเลขปู่ดำเนาะค่ะ งวดนี้บ่หลายนะคะ ค่ะ ถามว่าหลุดก็หลุด งวดที่แล้วก็หลุดเนาะ แต่ว่าเอฟซีก็อยากตามคือเก่านะคะ เพราะว่าเลขปู่บ่หลายว่าซั่น งวดวันที่ 16 กันยายนนะคะ 2566 ค่ะ ปู่ดำเพิ่นฝันว่า ปู่ดำนี่ขี่ช้าง ปู่ดำขี่ช้างมาหา ผู้เพิ่นฝันนี่เป็นพ่อร่างเนาะค่ะ เป็นพ่อร่างของปู่ดำเนาะค่ะ ฝันว่าปู่ดำนี่ขี่ช้างว่าซั่นค่ะ ขี่ช้างมาหา มาบอกบุญว่าจะเป็นวันเกิด ครบรอบวันเกิดว่าซั่น 650 ปีว่าซั่น เพิ่นขี่ช้างตัวบักใหญ่มาบอกให้คุณพ่อนี่ ผู้เป็นพ่อร่างนี่ ไปงานเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง เอา เอฟซีสิตีเป็นตัวใดเนาะ เพิ่นขี่ช้างมาบอกข่าว ว่าเป็นครบรอบวันเกิดนะคะ อายุ 650 ปีค่ะ ก็เลยเป็น 650 650 เนาะค่ะ เน้นๆ ตัดสองตัวนำเด้อพี่น้อง แล้วก็สองตัวเพิ่นว่าให้นำตัวเก่าอยู่เด้อ จะเป็น 88 กับ 24 นะคะ เดี๋ยวแอดอนุญาต ถ้าตัดเล่นเนาะ ก็จะเป็น 650 ก็จะเป็น 65 60 แล้วก็ 50 นะคะ 65 60 50 กับเลขตามนะคะ ตามตัวเก่า ว่าเป็นตัวรองก็ได้เนาะ ตัวเก่าที่เพิ่นปล่อยมานะ 88 ให้ตาม แล้วก็ 24 นะคะ เอฟซีก็กลับไปนำแน่เนาะค่ะ ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิบ่ทันออกกล้อง ว่างวดนี้สิงดก่อนว่าซั่น ปู่เพิ่นว่าเนาะ เบิกทรัพย์ก็เลยว่ามีเอฟซีที่ว่าถามเลขปู่ดำเนาะ ยังถามอยู่นะคะ ก็ไลฟ์สดไปเที่ยหนึ่งก็อาจสิบ่เห็นนะ โทรมาถามอีก ก็หลายคนเนาะ ก็มีหลายคลิปคือว่าแหละพี่น้อง ก็อาจสิเบิ่งบ่ทั่วบ่ถึง มื้อนี้ก็เลยมาอัดคลิปให้ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ย้ำความฝันเนาะค่ะ ฝันว่าปู่ดำนี่ขี่ช้างมาหา มาหาแล้วบอกว่าสิเป็นบุญเด้อ ครบรอบวันเกิดว่าซั่น ครบรอบแล้วว่าซั่น 650 ปีค่ะ ตามที่พ่อลาวเว้าให้ฟังเนาะ พ่อหล่างเพิ่นเว้าสู่เบิกทรัพย์ฟังค่ะ เอฟซีที่ติดตามเลขปู่ดำ บ่แม่นปู่จันทร์เด้อพี่น้อง ปู่จันทร์นี่ต่างหากนะคะ อันนี้ดำนะคะ ปู่ดำ กะมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าก็มีแต่เบิกทรัพย์ที่ไปเอาเลขปู่ดำมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังได้นะคะ ค่ะ เป็นคนใกล้ชิดนะคะ ไปเทื่อใดเพิ่นก็ให้ เพราะเพิ่นฮักเบิกทรัพย์เนาะ ค่ะ งวดนี้สิเข้าบ่เข้าก็ต้องมาลุ้นกันพี่น้อง ค่ะ มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ งวดนี้ขอให้ปังๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เอฟซีก็ตีความฝันมาใต้คลิปเนาะค่ะ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะ แอดก็พยายามอ่านแล้วก็ตอบเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็หลายๆ คอมเมนต์ที่ตอบบ่ทันก็ขออภัย ก็กับคอมเมนต์ที่บ่ดีนะคะ แอดก็ขอบ่ตอบเนาะค่ะ หรือว่าก็ถ้าบ่ชอบก็ผ่านไปได้นะคะ ก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่ง หรือว่าคอมเมนต์บ่ดีหลายจั่งซี้ แอดก็จะบล็อกออกเลยเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นปู่ดำนะคะ เอฟซีถามมา เบิกทรัพย์ตอบให้ค่ะ ก็ตรงกับเลขเบิกทรัพย์อยู่เนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ผมยุ่งเหยินจักหน่อยล่ะพี่น้อง บ่สำบาย ก็เลยนอนพัก นอนพักก็ลุกขึ้นมาก็ได้รับสาย เพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะ ว่าขอเลขปู่ดำแหน่ว่าซั่น ที่จริงก็ไลฟ์สดไปอยู่ในบางคลิปนะคะ ก็มีไลฟ์สดบ้าง แต่ว่าเอฟซีน่ะบ่เห็นเนาะ เอฟซีบ่เห็นก็บ่เป็นหยังค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังเป็นคลิปเลขปู่ดำโดยตรงนะคะ ส่วนเลขเบิกทรัพย์น่ะก็มีอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ ปล่อยไปแต่ต่องวดนะคะ ก็เป็นความฝันคือกัน เบิกทรัพย์ก็ได้ ก็ไปเบิ่งสำหรับผู้ที่ติดตามเลขเบิกทรัพย์นะคะ งวดนี้เอฟซีว่าคันถืกสิมาสร้างหอซอยว่าซั่น สิได้ตั้งหอพญานาคขึ้น แล้วก็เชิญปู่ดำผู้เพิ่นเป็นภูมิพญานาคนะคะ ที่เที่ยวไปบอกคุณพ่อ มาอยู่วังเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็ถืกอยู่ดอก คันเบิกทรัพย์หั้นถืกบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็คนที่แอดไลน์เข้ามาเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดถ่ายรูปลงในกลุ่มกันค่ะ สำหรับผู้จะเข้ากลุ่มนะคะ โทษให้หลายเด้อพี่น้อง คนใดอยากเข้ากลุ่มนะคะ เข้ากลุ่มกะแอดไลน์มาตัวภาษาอังกฤษนะคะ นาคี 9078 เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มนะคะ เป็นตัวภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเขียนแอดไลน์ลงใส่กระดาษไว้ค่ะ เลขปู่ดำก็จะมี 650 65 60 50 ตัวรอง 88 กับ 24 นะคะ ให้แอดไลน์เข้าไปสำหรับผู้อยากเข้ากลุ่มนะคะ ค่ะ มีโชคมีลาภปู่เพิ่นก็ว่าให้ทำบุญสร้างหอ ปู่สิมาอยู่นำเด้อว่าซั่นค่ะ ผู้ใดมีโชคมีลาภนะคะ เลขปู่ดำงวดนี้ค่ะ มาสร้างหอปู่ แล้วก็จะบูชาปู่ ปู่องค์ดำมาไว้ แล้วก็มนต์เพิ่นมาอยู่เนาะค่ะ เป็นที่สักการะบูชาสำหรับคนที่ถูกและอยากร่วมทำบุญกะแล้วแต่เอฟซีล่ะค่ะพี่น้อง ทางแอดนี่ก็สร้างอยู่แล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กำลังสิเริ่มสร้างแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไปดูตัวเลขด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เลขปู่ดำเด้อพี่น้อง สำหรับแฟนคลับคุณพ่อนะคะ ปู่ดำ พ่อเพิ่นกะอยากให้สร้างหอ แล้วกะเชิญปู่พญานาคมาขึ้นหอนะคะ เอฟซีกะชอบกะพิจารณา ค่ะ มีโชคมีหมานกะให้โชคๆหมานๆ อยากให้โชคสู่ผู้สู่คนนะพี่น้อง ค่ะ มาเบิ่งว่าเลขปู่งวดนี้จะสมความตั้งใจบ่เนาะค่ะ ถ้าแตกสามตัวก็สิได้หลายเนาะ พี่น้องว่าบ่ค่ะ คันแตกสองตัวก็สิค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ทักเข้ามาสำหรับเลขปู่ดำนะคะ ก็ยังบ่ลืมคุณพ่อเพิ่นก็ดีใจเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีงามจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ